คือเราต้องเน้นข้อเท็จจริง เราต้องยืนอยู่บนข้อเท็จจริงนะครับ เอ่อ เพียงแต่ว่าเอ่อ อย่างข่าวเวลานักการเมืองพูดอะไรออกมานี่นะฮะ เราจะ รายงานแค่ว่าเขาพูดอะไรเฉยๆ หรือว่า หยิบประเด็นที่มันเป็นนัยยะออกมาพูดนะครับ ถ้าเรารายงานเพียงแค่ว่าเขาพูดออกมาเฉยๆ เขาพูดเขาพูดอะไรออกมา เราก็รายงานไปอย่างนั้นนะครับ เราก็ไม่ต่างกับ เราก็เป็นแค่เครื่องมือหนึ่งของ ของนักการเมืองนะฮะที่จะ ประชาสัมพันธ์ตัวเองหรือว่า ปกป้องตัวเอง ยืนยันความถูกต้องของตัวเองนะฮะ แต่ว่าการทำหน้าที่สื่อที่ที่จะเป็นตะเกียงเนี่ยเราก็ต้องบอกว่า นัยยะของนักการเมืองคนนั้นที่พูดออกมาเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ แล้วก็ คำถามที่ว่ามัน ผูกขาดความถูกต้องหรือเปล่าเราก็เราก็ไม่ได้ผูกขาดนะครับ เราก็รายงาน ไปตาม ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ที่เราได้มานะฮะแล้วก็ เราก็ไม่ได้ไปยั่วยุว่าฝ่ายที่ ไม่เห็นด้วยกับเราเป็นเป็นคนไม่ดีต้องทำลายมันต้องอะไรนะฮะ คือจริงๆ การทำสื่อหรือว่าทำ คนที่อยู่ในวงการสื่อเนี่ยนะฮะอย่างอย่างอย่าง ในในนามองค์กรเนี่ยเราก็ สังกัดสภาการหนังสือพิมพ์นะฮะ แล้วก็ ในนามส่วนตัวนักข่าวแต่ละคนก็เป็นสมาชิกสมาคมนักข่าวซึ่งซึ่ง มันก็มีแนวปฏิบัติมีแนวจริยธรรม กำกับนะครับถ้ามันเกินไปเนี่ย มันก็มีวิธีการที่จะ ตักเตือนหรือว่าจะอะไรกันอยู่นะครับ เอ่อ คือประเด็นประเด็นที่ที่ถามเนี่ยบางที คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวนะฮะว่าว่าจะมาตอบคำถามนี้ว่าประเด็นที่เตรียมมาพูดก็คือว่าเรื่องของ สื่อออนไลน์นะฮะภารกิจหน้าที่เนี่ย มัน อนาคตมันจะเป็นยังไง จะเป็นแค่หมาพ่อบ้านพ่อบ้านอย่างเดียวนี่พอหรือเปล่า สิ่งที่เตรียมมาพูดเนี่ยก็คือเตรียมมาในฐานะที่เป็นตัวแทนของสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์นะครับ ก็อยากจะมาพูดถึง บทบาทของของสื่อออนไลน์นะครับ ก็ที่จริง ทั้งท่านอาจารย์สมเกียรติแล้วก็ พี่จักริด ก็ก็ได้พูดไปนะก็ก็อยากจะ confirm ว่าในเรื่องของ ภารกิจในการเป็นหมาเฝ้าบ้านเนี่ย ก็ยังคงต้อง ทำอยู่ นะครับ ในเรื่องจริยธรรมเนี่ยก็ต้องยึดมั่นคือเราต้องเน้นข้อเท็จจริง เราต้องยืนอยู่บนข้อเท็จจริงนะครับ เพียงแต่ว่า อย่างข่าวเวลานักการเมืองพูดอะไรออกมานี่นะฮะ เราจะ รายงานแค่ว่าเขาพูดอะไรเฉยๆหรือว่า หยิบประเด็นที่มันเป็นนัยยะออกมาพูดนะครับ ถ้าเรารายงานเพียงแค่ว่าเขาพูดออกมาเฉยๆเขาพูดเขาพูดอะไรออกมา เราก็รายงานไปอย่างนั้นนะครับ เราก็ไม่ต่างกับ เราก็เป็นแค่เครื่องมือหนึ่งของ ของนักการเมืองนะฮะที่จะ ประชาสัมพันธ์ตัวเองหรือว่า ปกป้องตัวเองยืนยันความถูกต้องของตัวเองนะฮะ แต่ว่าการทำหน้าที่สื่อที่ที่จะเป็นตะเกียงเนี่ยเราก็ต้องบอกว่า นัยยะของนักการเมืองคนนั้นที่พูดออกมาเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ แล้วก็ คำถามที่ว่ามัน ผูกขาดความถูกต้องหรือเปล่าเราก็เราก็ไม่ได้ผูกขาดนะครับ เราก็รายงาน ไปตาม ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ที่เราได้มานะฮะแล้วก็ เราก็ไม่ได้ไปยั่วยุว่าฝ่ายที่ ไม่เห็นด้วยกับเราเป็นเป็นคนไม่ดีต้องทำลายมันต้องอะไรนะฮะ คือจริงๆ การทำสื่อหรือว่าทำ คนที่อยู่ในวงการสื่อเนี่ยนะฮะอย่างอย่างอย่าง ในในนามองค์กรเนี่ยเราก็สังกัดสภาการหนังสือพิมพ์นะฮะ แล้วก็ ในนามส่วนตัวนักข่าวแต่ละคนก็เป็นสมาชิกสมาคมนักข่าวซึ่งซึ่ง มันก็มีแนวปฏิบัติมีแนวจริยธรรม กำกับนะครับถ้ามันเกินไปเนี่ย มันก็มีวิธีการที่จะ ตักเตือนหรือว่าจะอะไรกันอยู่นะครับ คือประเด็นประเด็นที่ที่ถามเนี่ยบางทีคือผมก็ไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวนะนะว่าว่าจะมาตอบคำถามนี้ว่าประเด็นที่เตรียมมาพูดก็คือว่าเรื่องของ สื่อออนไลน์นะฮะภารกิจหน้าที่เนี่ย มัน อนาคตมันจะเป็นยังไง จะเป็นแค่หมาพ่อบ้านพ่อบ้านอย่างเดียวนี่พอหรือเปล่า สิ่งที่เตรียมมาพูดเนี่ยก็คือเตรียมมาในฐานะที่เป็นตัวแทนของสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์นะครับ ก็อยากจะมาพูดถึง บทบาทของของสื่อออนไลน์นะครับ ก็ที่จริง ทั้งท่านนิรันดร์สมเกียรติแล้วก็ พี่จักริด ก็ก็ได้พูดไปนะก็ก็อยากจะ confirm ว่าในเรื่องของ ภารกิจในการเป็นหมาเฝ้าบ้านเนี่ย ก็ยังคงต้อง ทำอยู่ นะครับ ในเรื่องจริยธรรมเนี่ยก็ต้องยึดมั่นนะฮะต้อง หลักจริยธรรมยี่สิบห้าข้อยี่สิบห้าข้อหรือยี่สิบแปดข้อของสภาข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ย เราก็ต้อง ให้อยู่ในนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือว่า ปัจจุบันเนี่ย ด้วยความ เจริญหรือว่าการพัฒนาของเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสื่อสารเนี่ย มันมี ช่องทาง ที่จะทำให้การสื่อ หรือว่าการพูดคุยการ ส่งข่าวกระจายข่าวระหว่างระหว่าง ระหว่างกันระหว่างประชาชนนี่มันมันมัน มันมีหลายช่องทางครับ แล้ว คนที่มาทำหน้าที่สื่อทุกวันนี้ นอกจากสื่อมืออาชีพเนี่ยนะหรือว่า องค์กรสื่อที่เป็นธุรกิจสื่อแล้วเนี่ยมันก็ยังมีสื่อภาคประชาชนครับที่เขาใช้ โซเชียลมีเดียนะฮะ Facebook Twitter หรือว่าบางคนก็อาจจะมีเว็บไซต์ของตัวเองที่ที่ ไปทำหน้าที่ในในในด้านการรายงานข่าวเนี่ยนะฮะ ซึ่งใน นามของสื่อมือสื่อที่เป็นสื่อมืออาชีพแล้วก็ในนามของชมรมผู้ผลิตข่าวออนไลน์เองเนี่ยเรา เราก็มองเห็นความสำคัญเราก็มองเห็น การเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ ทำให้ องค์กรสื่อวิชาชีพเนี่ย รวมตัวกันตั้งเป็น ชมรมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ขึ้นมานะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะฮะแล้วก็ได้รับการยกระดับขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะฮะ งานของสมาคมเรา ก็ มี กิจกรรมหลายๆอย่างนะฮะที่ที่ ที่เกี่ยวเนื่องกับการปรับตัวของของสื่อสื่อหลักเนี่ยหรือว่าสื่อวิชาชีพเนี่ย ต่อการเปลี่ยนแปลงของ วงการสื่อทั้งหมดต่อการเกิดขึ้นของ โซเชียลมีเดียต่อการเกิดขึ้นของ สื่อภาคประชาชนนะครับ กิจกรรมงานของสมาคมเราทุกปีก็จะมีการอบรมนักข่าวดิจิทัลนะฮะ แล้วก็ล่าสุดก็คือเรามีการ อบรมเรื่องการใช้โซเชียลมีเดีย ในการรายงานข่าวนะครับ ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย การใช้ Twitter การใช้ Facebook เนี่ย ของนักข่าวเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แต่ละคนเนี่ยก็จะ ก็คือใช้ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะฮะ บางคนอาจจะใช้เพื่อหาข้อมูล มาเขียนเป็นข่าวหรือว่าบางคนอาจใช้ในการ ติดต่อกับแหล่งข่าวนะฮะหรือว่าบางคนก็อาจจะคอยมอนิเตอร์สิ่งที่มันเคลื่อนไหวปรากฏบนโซเชียลมีเดียแล้วก็เอามาเขียนข่าว ทีนี้งานของชมรมสมาคมเราก็คือว่า เราจะ จัดระบบการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยให้ให้มันเป็นระบบให้มันเป็นวิธีการเนี่ยหรือเป็นวิธีมากขึ้นนะฮะเราเราได้ จัดอบรมครั้งแรกไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะฮะ ก็โดยมีอาจารย์จาก จากอาจารย์มานะนะฮะที่ที่มหอการค้ามาเป็นวิทยากรแล้วก็มี หลายที่นะฮะ ก็ก็เป็น งานของสมาคมที่ที่ที่จะทำต่อไปนะครับเพื่อที่จะ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงใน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 วงการสื่อนะครับ